คือคนที่มาจาก
ผัดกะเพราจริงๆนะ
ภูมิหลังของคุณเศรษฐา
<laughs> จริงๆขาดราก
เขาก็ต้องการที่จะจบชีวิตทางการเมืองในอนาคตเนี่ย
ได้ที่นี่ดะจะแน่เลยบ้าตัวไรกุยเปลว เนี่ยผัดกะเพรานะบ้าโปนะ ถอด ถอดวิดีโอผัดกะเพรา เฮ้ย ทำไมมันลืมอย่างนี้ล่ะ โอ้คลายละมัด สูตรกระจิลนะมารวมเนี่ยต้องมัน ไม่มีใครทำ ไม่มีใครทำว่ารักรส ผัดกะเพราสูตรขี้เกียจ มันจะนิ่มอร่อย เนื้อมันจะนุ่ม ไม่มีใครรู้หรอกสูตรนี้ ไม่มีใครทำ อ่ะปรุง ปรุงใช้หน่อยเด้ง ไอ้ดักหน้าพอไป กะเพราใส่มะขามเปียกประเทศไทย ได้ที่นี่ดะจะแน่เลยบ้าตัวไรกุยเปลวโคยเลีย เลี่ยมเดียนก่อนนะคุยเปลเรียบร้อย ซับซับดะแม่ นี่ รำไร กระโอบ โอ้มือกระเพราสันอะไรเงี้ยจอมพอ จานหายก็ตักที่ ผัดกระจิล ผัดกะเพรากระจิลกระจิล เรียบร้อย หนึ่งเรื่อง เถอะ